สามโคกเรดิโอ
สวัสดีท่านผู้ฟังสามโคกเรดิโอครับ ผมครูไผ่ครับจากรายการครูไวรุ่นนะครับ ตอนนี้คือตอนที่หกแล้วนะครับ รุ่นที่หกครับ เป็นรุ่นที่หกสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ครับ ตามที่ผมได้ไปดูนะครับ ตัว ดวงนะครับ หรือว่าตัวลัคนาการเกิดการตกฟากในทั้งหลายเนี่ยนะครับ วันเกิดของผมเนี่ยครับ มักจะ สามารถนะครับ ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นนะครับ กับคนที่เกิดวันเสาร์ครับ ไม่รู้ทำไมว่า บัญญัติการตกฟากตรงนี้มันถึง น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มันถึงจะจริงนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนโบราณโบราณเขาเชื่อกันนะครับ ว่ามันจะมีวันที่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ กับคนที่เกิดในวันนี้วันนั้นวันนู้นนะครับ แล้วก็เราก็จะเป็นศัตรูนะครับ กับคนที่เกิดวันนี้วันนั้นวันนู้นนะครับ ผมนะครับลอง ศึกษาตรงนี้ดูนะครับ ด้วยความสงสัยใคร่รู้นะครับ แม้ว่าจะเรียนวิทยาศาสตร์มาจน เชื่อหลักวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะครับ พยายามเรียนรู้นะครับ แล้วก็ อาจารย์นะครับ ที่เป็นด้านไสยศาสตร์เนี่ยก็มีให้ปรึกษานะครับ ก็คือน้าเบิร์ดนั่นเองนะครับ แม้ว่าท่านจะมีฤาษีตาไฟที่ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะสามารถถามอะไรน้าเบิร์ดก็ได้ แต่ว่านั่นแหละครับถามมากๆไปก็ดูเหมือนกับว่าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธานะครับ งั้นการหาความรู้เองก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีครับ ผมก็เลยมักจะชอบสอบถามนะครับ คนรอบตัวว่า เกิดวันอะไรเวลาเท่าไหร่มาเนี่ยนะครับ เพื่อไปศึกษาดูว่า เออ เฮ้ย คนนี้เนี่ย เขาสามารถไปกับเราได้หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะฮะ ซึ่งก็เกิดวันเดียวกับผม ไม่ต้องห่วงว่า นิสัยใจคอน่าจะเหมือนกันแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อกับแม่นะครับ ผมจะรู้สึกว่าผมจะทะเลาะกับพ่อบ่อย เพราะว่าวันตกฟากของเรานั้นดู จะไม่ค่อยลงรอยกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับ แต่วันที่ดูเหมือนจะเป็นศัตรูกันมากๆเลยนะครับ ก็คือวันของ แฟนเก่าผมนั่นเองนะครับ ก็คือเราดูแล้วไม่น่าจะ สามารถนะครับร่วมชีวิตด้วยกันได้ เนื่องจากวันในการตกฟากนั้นมัน มันไม่ได้ซะเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับหลังจากที่มีการตกลงเป็นแฟนกัน ก็ มีแต่เรื่องครับ ทะเลาะกันตลอดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าหลายๆอย่างเนี่ยครับ การที่ เรานะฮะมี สัดส่วนชีวิตที่แตกต่างกันมากๆนะครับ ก็คือผมก็อยู่คนละ คนละคณะ อันนี้อันดับอันดับหนึ่งนะฮะ อยู่กันคนละคณะ แล้วก็ผมก็มีกิจกรรมนะครับ ส่วนเขาก็เรียนอย่างเดียวนะครับ ก็เลยทำให้ไม่เข้าใจ character ของเด็กกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็มีฟุตบอลนะฮะ ต้องทำ ต้องทำบินบอลโพยบอลนะครับ แล้วก็ช่วงเวลา เอาเอาเอาง่ายๆว่าหลังหกโมงเนี่ยก็ต้องหากระดงกระดาษอะไรมานั่งจดแล้วนะครับโพยบอลนะครับ ว่าใครจะแทงอะไรบ้างนะครับราคาเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ทำให้ ไปกินข้าวอะไรไปเนี่ยครับมันก็ ไม่ไม่ได้น่าประทับใจน่าจดจำอะไรมากนะครับก็เป็นภาพจำที่ค่อนข้างแย่เป็นเพราะผมเองแหละนะครับ เพราะฉะนั้น บวกกับที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเธอมี ความผิดปกตินะครับทางด้านร่างกายก็คือว่ามี ก้อนเนื้อนะที่ไม่ต้องการเลยนะครับทำให้เธอมีความผิดปกติของฮอร์โมนนะครับทำให้มีความผิดปกติของเรื่องของประจำเดือนนะครับแล้วก็ ส่งผลนะครับทำให้มี ความหงุดหงิดง่ายแล้วก็ทะเลาะกันง่ายแน่นอนว่าผู้หญิงทุกคนเมื่อตกลงปรงใจจะเป็นแฟนกับใครแล้วเนี่ยเธอจะทำตัวให้ เป็นคนที่ น่าทะนุถนอมนะครับพูดอย่างนั้นดีกว่า เราอาจจะต้องคอยรับกับอารมณ์นะฮะที่เป็นอารมณ์ที่เธอเก็บไว้ลึกๆให้ได้เพราะว่าเธอจะไม่ทำอย่างนี้กับใครนะครับ นี่เป็นกฎที่หลายๆคนก็ทราบดีนะครับว่าเอาละเมื่อผู้หญิงสักคนเริ่มจะงองแงงใส่เราเริ่มจะงี่เง่าใส่เราเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาแคร์เรานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้ครับแต่ว่าพออยู่หน้างานจริงๆเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ผมมีปัญหากับการทำฟุตบอลมีปัญหาเกี่ยวกับการ ทำหลายๆอย่างนะครับ แต่นั่นแหละครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูแล้วก็ตลกดีเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์เรายังอยู่ต่อไปได้นะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับคือผมเป็นคนที่ พูดไงว่าเหมือนห่วงก้างแล้วกันว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าผมไม่อยากจะให้ผู้ชายคนที่มาตามตามนะครับ มาตามแอบดูนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยอย่างเช่นแบบไปกินข้าวไปกินน้ำชากินโรตีมัตตบะอะไรแบบนี้ครับก็จะมี ผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่เขาชอบมานะครับติดสอยห้อยตามเป็นโต๊ะอยู่สัก สองสาม ตัวถัดจากตัวที่ผมกินนะครับ ผมรู้ครับว่าเขาเนี่ยครับรู้สึกเสียใจมากว่าที่อยู่ดีๆนะครับคนที่เขาเฝ้ารอนะครับ แล้วก็จีบมาอยู่ตั้งนานครับอยู่ดีก็ถูกหนุ่มคณะอื่นสอยไปซะอย่างนั้นนะครับ ก็เข้าใจดีครับผมก็ไม่อยากจะแพ้ครับนี่คือเกมจิตวิทยาระหว่างผู้ชายสองคนนะครับโดยมี เอาง่ายๆว่าเป็นเหมือนกีฬาที่มีผู้หญิงคนนึงนะครับซึ่งไม่รู้อะไรเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ในการเล่นในครั้งนี้นะครับผม รู้สึกว่าไม่ได้ผมจะแพ้ในเกมนี้ไม่ได้นะครับ แล้วสองก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของการที่พ่อผมนะครับก็ได้เห็นหน้าค่าตาเธอแล้วแล้วก็ ผมไม่อยากให้พ่อต้องมาจำบ่อยๆว่าคนไหนคือคือแฟนอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วสามก็คือผมได้สัญญาไว้แล้วว่าเออในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดอย่างเช่นช่วงนี้ก็คือว่า ปัญหาสุขภาพนะครับของผู้ปกครองนะครับของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เธอน่าจะต้องการใครสักคนที่อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ อ่าอยู่ในเวลาที่ยากลำบากที่สุดนะครับผมว่าเธอน่าจะต้องการนะครับ ผมก็เลยคิดว่า มันก็เป็นเหตุผลที่สตรองพอนะที่เราจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับเป็นเหตุผลที่สตรองพอที่เราจะสามารถ ทนนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าทนอะไรมากนะผมมองปัญหาของผมเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าซะอีกนะครับนะแต่ว่านั่นแหละครับผมก็มีความรู้สึกว่าผมต้องอยู่นะครับต่อนะครับ จนแล้วจนรอดครับจนเจอเนี่ยแหละครับน้องจอยนะครับ คำถามคือว่า ผมนะครับทำอะไรนะครับในห้องนั้นนะครับทุกคนรอฟังคำตอบมาตอนนี้ก็เจ็ด อี พี แล้วนะครับ ก็คงต้องบอกว่า ขอแบ่งเป็นวันๆแล้วกันนะครับนะผม อยู่ในห้องน้องจอยทั้งหมดนะฮะ เจ็ดวันด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงต้องฟัง อี พี ที่หกถึงเจ็ดครั้งนะครับนะเพราะว่า จริงๆแล้วนะฮะ อี พี แต่ อี พี คือนะครับเรื่องราวความฝันนะครับ ที่ผมนะครับได้ ไปพักผ่อนนะครับในห้องแห่งนั้นแล้วก็เผลอหลับไปนะครับ น่าแปลกมากว่า ห้องนี้เป็นห้องที่ สงบมากๆนะครับแล้วก็เป็นห้องที่ กลิ่นหอมมากๆนะครับอาจจะเป็นเพราะเป็นห้องผู้หญิงด้วยแล้วก็ ต่างจากห้องของผมที่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ ของก็วางระเกะระกะนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมเลยที่จะพักผ่อนได้อย่างเต็มตื่นนะครับ ผมนอนเต็มตื่นมากตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยครับจริงๆแล้วผมแค่ต้องการจะแวะเวียนไปทักทายนะครับแล้วก็ อาจจะซื้อข้าวไปให้นะครับเหตุผลเพราะว่าน้องจอยถูก ขโมยกระเป๋านะครับแล้วก็ มีขี้ยาสักคนหนึ่งแหละนะครับมาขับรถเทียบแล้วก็คว้ากระเป๋าไปแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์เลย ผมก็เลยรู้สึกว่า น้องไม่มีเงินนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าแม่ก็คงจะกำลังโอนอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้จะโอนยังไงเพราะว่ามันไม่มี เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับนะ น้องก็ไม่อยากบอกแม่อะไรด้วยนะครับก็ ผมก็เป็น เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ <laughs> ก็พยายามหาข้าวหาอะไรมาให้ครบนะครับแล้วก็ มันมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับน้องเหมือนกันนะครับเพราะว่า น้องไม่เคยเจออะไรที่เป็นช็อกขนาดนี้นะครับ ผมก็เลย อยู่นะฮะจนถึงอ่ะช่วงเวลาที่มันน่าจะอยู่ได้นะครับ พอออกมานะหน้าหอนะครับมันก็มีฝนที่ตกนะครับหนักมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าฝนเนี่ยมันตกหนักมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ ผมก็เลยเข้าไป รอจนฝนหยุดนะครับแล้วก็เผลอหลับไปนะครับ ตั้งเจ็ดวันเนี่ย <laughs> เอาละนะครับตอนนี้เข้าสู่นะฮะวันที่ห้านะครับของการพักผ่อน ในห้องที่แปลกตานะครับ ในห้องแห่งนี้นะครับ นอกจากกลิ่นที่มันหอมแล้วก็ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับน่าอยู่นะครับน่าหลับนอน ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมสะดุดตามากๆก็คือเป็นรูปนะฮะของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ รูปของเจ้าแม่กวนอิมมักจะหันมาตรงจุดที่ผมกำลังเอนตัวนอนอยู่เสมอเลยนะครับ เรามักจะสบนะครับสายตา จ้องมองกันนะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่า บ้านผมเนี่ยนะฮะไม่มี การนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะครับแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็น ที่เคารพนับถือนะครับของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ผมก็ รู้ประวัติของเจ้าแม่กวนอิมมาบ้างนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกนะครับ ไม่ค่อยดีทุกครั้งเวลาเจ้าแม่กวนอิมมองมาที่ผมนะครับ ผมก็พยายามหันไปทางอื่นนะครับ ก็เปิดทีวีดูบ้างอะไรบ้างนะครับรอเมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย ก็เปิดไปนะครับ ก็เจอพวกช่องอย่างเช่น เอ เอส ที วี นะครับ เอ เอส ที วี ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่แล้วเพราะว่าม็อบไม่มีแล้วนะครับหลังจากเกิดการทำรัฐประหารทุกอย่างหยุดนะฮะ แล้วก็นายกพระราชทานที่ทางแกนนำเนี่ยต้องการเนี่ยก็พับเก็บไปนะครับก็กลายเป็นคุณสุยุทธจุลานนท์นะครับ ขึ้นมาเป็นนายกนะที่เขาบอกว่าเป็น เป็นอะไรคนแก่เลี้ยงเต่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขึ้นมาแก้ปัญหาบ้านเมืองชั่วคราวนะครับ แล้วก็เป็นรัฐบาลขิงแก่นะครับแล้วก็มีการทำกฎหมายร่างกฎหมายนะครับแล้วก็ นิรโทษกรรมนะครับคณะที่ทำปฏิวัติรัฐประหารนะครับ ก็ไม่มีอะไรดูครับนอกจากนอกจาก เอ เอส ที วี นะครับตอนนั้นคนหาดใหญ่เขาก็ดูกันช่องนี้นะครับเขาก็ต้องดูด้วยนะครับ ระหว่างที่ดูนะครับก็ มีข่าวเล็กๆอยู่ข่าวหนึ่งนะที่ทาง เอ เอส ที วี ไปทำนะครับแล้วก็พูดถึงกลุ่มนะครับคนที่ถือว่าสวนกระแสสังคมมากๆนะครับ ในวันที่เราเห็นคนเอาดอกไม้เอาสิ่งต่างๆไปให้กำลังใจทหารนะครับที่เอารถถังออกมานะครับ ขวางทางนะครับ จราจรแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัตินะรัฐประหารนะครับ เรากลับพบ กลุ่มอาจารย์นะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับกลุ่มภาคีนิสิตนักศึกษาเล็กๆนะครับซึ่งไม่เป็นข่าวมากนะครับ เอ เอส ที วี ก็นำเสนอเป็นข่าวเล็กๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยข้อความที่ดูถูกเหยียดหยามนะครับว่าคนพวกนี้ เป็นคนที่ฉุดรั้งนะครับความเจริญของชาติของเรานะครับ แล้วก็พูดนะครับ ในลักษณะที่ว่า เออนะครับนี่คือกลุ่มนะคณาจารย์ที่ไปรับเอาวิชาจากเมืองนอกนะครับไปรับเอาวิชาการที่เป็นของพวกหัวฝรั่งนะครับพวกที่แบบอยากจะปฏิวัติโค่นล้มนะครับต่างจากประเทศของเราที่เรามีจารีตประเพณีนะครับในการเคารพผู้ใหญ่ เคารพสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับไอ้กลุ่มพวกนี้บางคนก็จบมาจากฝรั่งเศสนะครับซึ่งมีแนวคิดล้มล้างสถาบันอยู่แล้วประมาณนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ดูจาก เอ เอส ที วี นะครับ ผมเพิ่งมา นึกได้ว่านะครับกลุ่มอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยครับตอนนั้นยังไม่มีชื่อกลุ่มนะครับตอนนั้นเขาเรียกกลุ่ม ห้าหก อาจารย์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ แล้วผมก็เพิ่งมาทราบว่าอ๋อจริงๆนะท่านก็คือคนนี้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับประกอบไปด้วยนะท่านอาจารย์วรเจตน์นะครับท่านอาจารย์ปิยบุตรนะครับแล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย จากวันนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ท่านก็มามีหน้าที่นะครับในการขับเคลื่อนสังคมนะฮะผ่านพรรคการเมืองหรือว่าขบวนการล่าสุดที่ท่านกำลังสังกัดอยู่นะครับ ตอนนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าเออวันนี้จะมี <laughs> นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่านดูเป็นข่าวเล็กๆมากเลยนะครับ แต่ก็ยังจำจำได้อยู่เพราะว่ามันเป็นข่าวที่แตกต่างจากข่าวอื่นๆมากนะครับ แล้วผมก็นอนหลับนะครับนอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมนะครับจะทำในห้องนี้นอกจาก นั่งดู เอ เอส ที วี นะครับก็คือ น้องจอยนะครับเธอจะมีกล้องดิจิตอลนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตติดลมมากนะครับสำหรับวัยรุ่นเพราะว่าเราเนี่ยโตมากับวัฒนธรรมของกล้องฟิล์มนะที่ถ่ายเสร็จก็ต้องเอารูปไปล้างนะครับ สามสิบหกรูปนะต่อหนึ่งตลับฟิล์มใช่ไหมฮะแล้วก็ ออกมาก็จะมีเป็นอัลบั้มใส่ในซองพลาสติกมาให้นะครับเอาไว้ดูนะครับ หลังจากที่เรามีกล้องดิจิตอลนะครับ มันก็เกิดการถ่ายรูปที่แบบว่าไม่ต้องตั้งใจมากนะครับถ่ายไปได้เลยนะครับ กี่พันรูปก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะ พบว่าการถ่ายรูปเนี่ยครับโดยเฉพาะกับผู้หญิงเนี่ยครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากผม ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับก่อนที่มันจะมี การอัพนะลงไปในสังคมออนไลน์เรามักจะเห็น การที่ เด็กสาวหลายคนนะครับมักจะอัพรูปตัวเองนะครับใน อิริยาบถที่แตกต่างกันน้อยมากนะครับอย่างเช่น ประมาณห้าช็อตที่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ หรือแม้ว่าการพยายามโพสต์นะครับสิ่งต่างๆนะครับก็ดูเหมือนว่าจะต้องถ่ายซ้ำๆนะครับเพื่อจะเลือกนะครับเอาเฟรมที่ดีที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่ ผมนะได้มองไปในกล้องดิจิตอลนั้นคือไฟล์ภาพนะประมาณ สี่พัน กว่ารูปนะครับซึ่ง มีความแตกต่างกันไม่เกินสามสิบแปดรูปนะฮะก็ ผมนะครับ ต้องดูไอ้รูปพวกนี้นะครับแล้วก็ นะน้องจอยก็พยายามอธิบายว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันคือเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะครับในในอดีตนะครับเธอไปเที่ยวเธอไปกับเพื่อนเธอไปรับน้องนะครับคนนี้คือพี่คนนั้นคนนั้นคือพี่คนนี้คนนี้คือเพื่อนที่ทำอะไร ในแลบด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นคืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมนะครับก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆคือการที่ได้ดูรูปใครสักคนเนี่ย สี่พัน กว่ารูปเนี่ยครับมันอาจจะทำให้เรา มีความรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้เห็นเขานะผ่านรูปถึง สี่พัน กว่ารูปนะครับ ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆนะครับนะพอเหมือนกับว่าเผลอปุ๊บผมก็รีบๆกดเร็วๆนะครับนะให้ไปแบบเร็วๆประมาณนี้นะครับ น้องก็ว่า เดินมาถามว่าพี่ไผ่ดูถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อนี่ไงดูถึงนี่ละตรงที่เป็นแบบน้ำตกอะไรแบบเนี้ยอ๋อเออเออแล้วเขาก็พยายามพากต่อนะครับว่าไอ้ตรงน้ำตกเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วใครอะไรไปบ้างเนี่ยประมาณนี้นะครับเอาจริงๆแล้วขออนุญาตไม่เล่าละเอียดมากนะครับว่าในห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เอ่อ วันหนึ่งนะครับขณะที่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ผมก็ไปซื้อข้าวมานะครับด้วยความที่ฝนมันตกตลอดเวลานะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยซื้อข้าวใกล้ๆมานะครับ ผมก็ เกิด ความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้นะครับสอนพิเศษได้สตังค์เยอะนะครับเราซื้ออะไรแบบเยอะๆมากินดีกว่านะครับนะซื้อแบบส้มตรงส้มตำนะครับจริงๆส้มตำเป็นอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารปาร์ตี้นะครับเราต้องกินมากกว่าหนึ่งคนนะครับเราไม่สามารถกินส้มตำคนเดียวได้ถ้าเรา จิตใจเป็นแบบปกตินะในความคิดผมนะส้มตำมันอาจจะเป็นอาหารที่จะต้องกินกัน สองถึงสาม คนนะครับเพื่อพูดคุยนะครับแล้วก็เปิดใจนะครับ แน่นอนว่า เวลากินข้าวธรรมดา เรารู้สึกว่าอืมมันก็ต่างคนต่างกินใช่ไหมเป็นข้าวกล่องก็ว่าไปแต่ส้มตำมันเหมือน เป็นสิ่งที่เป็นกับข้าวใช่ไหมเราต้องแลกเปลี่ยนเราจะต้องมีการ ตัดฉีกนะครับเราต้องมีการเอาส้อมไปจิ้มใช่ไหมฮะมะละกอของเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเกิดบทสนทนาขึ้นมานะครับใน วันนั้นน่าจะเป็นเย็นวันศุกร์นะครับ ก่อนที่ผมนะฮะจะฝันเกี่ยวกับ วัยรุ่นของผมนะครับนะ ก็มีคำถามว่า อืม พี่ไผ่คิดยังไงกับจอยเหรอ ผมก็สตันไปเลยนะครับ นั่นสิ ผมมาทำอะไรที่นี่ตั้งห้าวันแล้ววะเนี่ย ก็นั่งคิดนะฮะ ก็ ผมก็ตอบไปด้วยความอ้ำอ้ำอึ้งๆนะครับว่าก็คงรู้สึกดีแหละอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนแหละผมก็คงจะตอบไปในแนวนี้นะฮะ ผมเหลือบไปมองเจ้าแม่กวนอิมอีกแล้วนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยผมจะโกหกไม่ได้ว่ะ ตอนนั้นก็เลยคิดนะฮะขึ้นมาในหัวว่า เอาไงดีวะ เพราะว่า น้องจอยเนี่ยถามขึ้นมาอย่างนี้ ก็คงจะถามถึงความรับผิดชอบแล้วก็อยากจะให้เรานะพัฒนาไปอีกขั้นแน่ๆนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะคำถามแบบนี้เนี่ย ผมก็เริ่มพยายามนั่งคิดว่า ผมยังไม่ได้บอกเลิกกับ แฟนผมเลยนี่หว่าแฟนผมไปฝึกงานอยู่แบบนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันก็ผิดมากๆด้วยอันนี้ผมเข้าใจนะครับ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับนะมันไม่ควรจะมีการไปกินข้าวในวันนั้นเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ควรที่จะ ไปยกมือพนมนะครับขอพรข้อนี้กับฤาษีตาไฟนะครับที่ตำหนักของน้าเบิร์ดเลย ผมเชื่อในนะในเรื่องมหัศจรรย์นะครับไม่ว่าจะเป็นจดจดหมายลูกโซ่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับหรือแม้แต่การขอพรกับฤาษีตาไฟครับ นะครับแล้วผมนะฮะก็ไม่ไม่ไม่ลืมที่จะถามว่า น้องจอยแกเกิดวันอะไรปรากฏว่าวันเกิดของแกเนี่ยนะครับก็คือวันเสาร์ซึ่งคนวันเสาร์นะครับกับคนวันอังคารเนี่ยครับดูแล้วเคมีเนี่ยครับมันมันได้นะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในขณะที่ผมนะกับแฟนเก่าเนี่ย ดูแล้วยังไงก็ไปไม่รอดแน่ๆนะครับ ผมก็ นั่งคิดเอาว่าหรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะครับในการที่จะ ทำอะไรใหม่ๆสตาร์ทสิ่งใหม่นะฮะแล้วเราก็อาจจะมีชีวิตใหม่กับคนที่เข้าใจเรานะครับ น้องเขากำลังจะเป็นไอ้น้องสโมสรด้วยนะครับก็คือน้องเขาบอกว่าน้องจะเป็นทีมงานนะครับในสโมสรนักศึกษานะครับแล้วเราก็เคยเป็นอดีตพี่ แล้วปัจจุบันนี้นะครับผมก็ได้ตำแหน่งจากไอ้น้องบ๊อบนะให้เป็นประธานชมรมกีฬานะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวเราคงได้ร่วมงานกันหลายๆงานแน่ๆนะครับ เราคงจะเป็นคู่ที่น่ารักนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคน วิทยาเหมือนกันนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าเราอาจจะ มีปัญหานิดนึงนะครับก่อนหน้านี้กับเพื่อนนะครับที่เป็นเพื่อนของแฟนเก่าก็คือว่า คนวจกเนี่ยเขาจะมีความเป็น อีกระดับหนึ่งนะครับคือคือหลายๆคนก็เป็นลูกร้านทองลูกโรงสีลูกนายห้างนะครับขับลงขับรถเบนซ์มาเรียนนะครับในขณะที่ผมไม่มีสตุ้งสตางค์ไปทำอะไรแบบนั้นแน่ๆนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของชนชั้นระดับหนึ่งนะครับ ในขณะที่ คุณพ่อนะครับของแฟนเก่าผมก็เป็นถึงหัวหน้านะครับของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วสถานะทางสังคมเรามันต่างกันมากๆเลยนะครับมากๆเลยนะครับ จะเอายังไงดีนะครับนะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะครับก็ยังไม่ได้ตอบอะไรไปว่าแบบ จะเอายังไงดีนะครับนะ จน ส้มตำนะครับมันหมดแล้วนะครับเหลือคอหมูย่างชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็ขอไม่กินแล้วกันนะน้องกินเถอะเออจะได้หาแฟนหล่อๆได้นะครับ น้องเขาก็จิ้มนะครับหมูนะครับคอหมูย่างชิ้นนั้นเข้าปากไป แล้วก็มองมาที่ผมบอกว่า พี่เป็นแฟนหนูได้ไหมครับ ผมเนี่ยเครียดเลยฮะ เฮ้ยสวยละ <laughs> เอายังไงดีนะครับ นี่คือบทเรียนอันที่หนึ่งนะครับสำหรับคนทุกคนที่รักนะฮะจะมาเป็นครูสอนหนังสืออะไรก็ตามแต่คือเราอย่าสนิทชิดเชื้อกับลูกศิษย์ของเรามากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเราก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นนี้แหละครับ ผมนะครับไม่อยากจะพูดโกหกอะไรต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับมันมีความรู้สึกที่แย่มากๆนะครับ ผมก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขอให้คำตอบแล้วกัน น้องจอยก็รู้ใช่ไหมว่าพี่มีแฟนอะไรเนี่ย หนูรู้ค่ะ อืมนั่นแหละเดี๋ยวพี่ขอไป เลิกอะไรกับแฟนให้เรียบร้อยก่อนนะเนี่ยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามา เป็นแฟนกันแล้วกันนะอืมขอเวลาตรงนี้นิดนึงอะไรเนี่ยนะครับผมก็พูดไปตรงๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เป็นอีกนะครับหนึ่งวันที่ผมไม่สามารถกลับบ้านได้เพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับแล้วผมก็ นะครับอ่าเผลอนะครับดู เอ เอส ที วี นะครับในห้องของน้องนะครับ ยังจำได้เลยว่าก่อนที่ผมจะหลับไปนะครับแล้วก็ฝันเนี่ยนะครับผมก็ดูเรื่องนะครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์นะครับของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ จำได้เลยเพราะว่าตอนนั้นนะมันไม่ค่อยมีอะไรทางการเมืองให้เสนอแล้วนะครับ เอ เอส ที วี ซึ่งเป็น โทรทัศน์ที่มีความรักชาติรักแผ่นดินนะครับก็แน่นอนต้องเอา ภารกิจหรือว่าพันธกิจต่างๆนะครับของ กษัตริย์ไทยในอดีตเนี่ยกลับมานำเสนอเพื่อปลุกใจนะครับว่าเราเนี่ยกำลังกู้ชาติกู้แผ่นดินนะครับ เหตุการณ์ปาฏิหาริย์นะครับของพระเจ้าตากช่วงที่มันมีการรวมแผ่นดินเนี่ยครับก็มีมากมายนะครับอย่างเช่นว่าบางทีเนี่ยท่านก็ออกเดินทัพนะครับจากจังหวัดพิชัยนะครับ กรุงศรีอยุธยานะครับก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับฝนตกหาใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีการจดบันทึกว่ามันเป็นฝนตกชัยมงคลนะครับ คือเอาจริงๆในเดือนสามเนี่ยมันไม่ควรจะมีฝนนะมันเป็นฤดูหนาวแต่ก็มีฝนตกลงมานะครับไม่น่าเชื่อ หรือแม้แม้กระทั่งแบบเหตุการณ์ทางธรรมชาติอย่างเช่นฝนตกแผ่นดินไหวเนี่ยครับจะเกิดขึ้นเวลาที่ท่านเนี่ยครับมีความเสียเปรียบนะครับในการศึกนะครับอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเจอ กระสุนหาหนึ่งนะครับก็จะเกิดแผ่นดินไหวนะทำให้วิถีกระสุนเนี่ยมันแบบเปลี่ยนไปนะครับทำให้ท่านสามารถรอดนะมาได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งพิธีที่ท่านนะครับนะ ได้จัดทำขึ้นเป็นพิธีบูชาต่างๆนะครับอย่างเช่นเจ้าพิธีนะครับ ตรงนี้ผมนะครับสนใจเป็นพิเศษเหมือนกันเพราะว่า หนึ่งคือ ในบรรดากษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยครับพระเจ้าตากเนี่ยดูจะเป็นคนที่มีเมจิกนะครับแล้วก็มี คาถาอาคมนะครับทำให้ท่านสามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับในอย่างเช่นการรวมชาติเนี่ยกลับมาได้ประมาณนี้นะครับ สารคดีตอนนั้นดีมากเพราะมันดูมัน มันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ธรรมดามันมีเรื่องเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผมชอบมาก นะครับแล้วผมก็เผลอหลับไปครับ เอ่อผมหลับไปผมจำได้ว่าผมฝันเกี่ยวกับ อืม วันแรกๆที่ผมได้รู้จักกับแฟนเก่าผมนะครับแล้วก็ผมนึกถึงว่าในความฝันนะในความฝันนะ มันเหมือนกับว่าผมยังจำได้ว่าผม ผมใช้วิธีไหนในการขอเขาแต่งเอ้ยไม่ใช่ขอแต่งงาน <laughs> ขอเป็นแฟนเลยประมาณนี้นะครับเหมือนกับผมต้องไปทะเลไหมแล้วก็ ขว้างขวดเลยนั่นคือในความฝันของผมนะครับ แล้วผมก็ ประมาณว่า จบความฝันอยู่ที่ร้านอาหาร เวียดนามนะฮะแล้วก็ มารู้ว่าแบบเขามีคุณพ่อที่ กำลังป่วยนะครับแล้วก็ เหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตผมผมเหมือนว่าผมจะมีพวกกรอบร่มกรอบรูปอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ มีเพื่อนชื่อป้องอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วผมก็เหมือนแบบตกใจตื่นขึ้นมานะครับ ตอนกลางคืนนะครับแล้วผมก็ อืมแปลกใจนิดนึงนะครับว่าแล้วมันมันดึกมากแล้วแล้วผมก็คิดว่า วันนี้ผมคงจะไม่ใช้ที่นี่หลับนอนไปถึงตอนเช้าแน่นอนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ผมจะ ผมจะนี่ดีกว่านะครับไปกลับไปที่นอนที่ ค่ายทหารของผมดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่ผมได้พบก็คือว่าน้องจอยหายไปนะครับใน ในบริเวณห้องนะครับส่วนที่เป็น เตียงนะครับแล้วก็ สิ่งที่หายไปอีกอันนึงก็คือโทรศัพท์ของผมนั่นเองนะครับ ผมพยายามหาว่าเธออยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็พยายาม มองว่าห้องแค่นี้นะครับเธอไปซื้อข้าวหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ปรากฏว่าผมได้ยินเสียงเธอนะครับพูดคุยเป็นเสียงเบาๆนะครับในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ผมก็สงสัยว่า เธอคุยกับใครนะครับ ปรากฏว่าผมก็ เคาะประตูนะครับ แล้วเธอก็เหมือนกับวางหูพอดีแล้วก็เปิดมานะครับ แล้วผมก็ถามว่าน้องจอยเห็นโทรศัพท์พี่ไหมเนี่ย น้องจอยก็ค่อนข้างหน้าเสียพอสมควรนะครับแล้วก็หน้าถอดสีมากเลย แล้วน้องจอยก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ผมนะครับ ผมก็ รับโทรศัพท์มานะครับและด้วยสัญชาตญาณของ คนทั่วๆไปนะครับก็คือ เราอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์เราบ้างนะครับ แล้วผมก็เห็นว่า เบอร์โทรออกล่าสุดนะครับ เป็นชื่อแฟนผมครับ แล้วก็มันเพิ่งกดวางไปเมื่อประมาณสัก สามสี่ วินาทีเมื่อตะกี้นี้เองนะครับ นั่นแหละครับทุกคนน้องจอยครับโทรหาแฟนของผมครับ นะครับ ผมควรจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับผมไม่อยากจะให้ผู้หญิงสองคนนี้จัดการกันเองเลยนะครับนะ ผมมีความรู้สึกว่า หลังจากนี้มันคือความวุ่นวายในชีวิตอย่างแน่นอนครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับสำหรับรายการครูไวรุ่นนะครับ สำหรับนะครับตอนหน้าจะเป็นครูไวรุ่นนะครับรุ่นเจ็ดแล้วนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับวันนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ